สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้คือภาคต่อนะครับจาก Red Fox อี พี ที่แล้วนะหกชั่วโมงรอบนี้ผมจะลองเอา Red Fox สิบ สิบสองตัวอะไรวะแปดตัวนะครับสิบสองชั่วโมงมาดูว่าผมจะได้เมล็ดต้นถั่วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟ เอฟ ซี นะครับที่ต่อจากคลิปที่ผมขโมยเลยเนี่ยน้องน่าจะมีต้นถั่วกันหมดนะครับน้องคนนี้ก็มีต้นถั่ว ต้นถั่ว แล้วก็ต้นถั่ว ต้นถั่วกันหมดเลยนะครับอันนั้นไม่มีคนเดียวนะคือใครไม่รู้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามี Red Fox ทั้งหมดแปดตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับโอเคแล้วก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าคลิปนี้เกินหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวเราจะกลับมาภาคที่สามนะครับถ้าผมยังไม่ได้เมล็ดถั่วอีกนะก็คือผมจะเอา Red Fox แปดตัวนี้แหละหาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงหาต้นถั่วภาคสามนะครับแต่ถ้าภาคสองได้เมล็ดถั่วแล้วก็โอเคนะเดี๋ยวเขาจะออกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอให้คนดูพี่ตามเข้ามาน่าจะได้เมล็ดถั่วอยู่คนหนึ่งแหละเพราะว่าทุกคนน่าจะมีถั่วกันหมดนะพี่ว่าโอเคครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าสิบสองชั่วโมงเนี่ยผมจะได้เมล็ดอะไรกันบ้างนะครับส่วนตอนนี้พี่มีเมล็ดอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก็น่าจะมีน้อยนะเมล็ดเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็เยอะอยู่นี่ว่าสิบเอ็ดเมล็ดแต่ว่าถ้าเราได้เมล็ดใหม่นะครับมันจะขึ้นตรงด้านล่างนะผมก็จะรู้ว่าแต่ละช่องเนี่ยผมได้เมล็ดอะไรนะครับโอเคนะตามนั้น Red Fox แปดตัวดูก่อนว่าให้อาหารไปหรือยัง ยังเลย Red Fox ทำงานอย่างหนักหน่วงครับทุกคนพี่ขอให้อาหารน้องก่อนนะครับทำงานหนักมากอ่ะเอาเห็ดนี้ไปกินไปโดมาจากคนดูนะครับอ่ะเอาไปกินเลยไปกิน feed ไป อ่าพอดีผมไปโดมาจากอ๋อกดผิดกดหลายรอบอ่ะให้แล้วเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยนะครับแปดตัวพร้อมกันนะลูกแปดตัวสมุนของฉันแปดตัวพร้อมเรามาดูดีกว่านะครับว่าแปดตัวเนี่ยจะหาเมล็ดให้เราได้เยอะแค่ไหนนะครับหวังแค่ต้นเดียวคือ beanstalk นะครับผมหรือว่าต้นถั่วยาวของเรานั่นเองนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนสักหกชั่วโมงแล้วก็สิบสองชั่วโมงตัดเป็นสองจังหวะนะครับแล้วก็มาดูว่าจะได้เมล็ดอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะทุกคนไปเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับคอนเทนต์นี้เดี๋ยวเจอกันครับอีกหกชั่วโมงข้างหน้าครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งหมดหกชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะทุกคนว่าผมได้เมล็ดอะไรกันมาบ้างนะทุกคนบอกได้เลยว่าแต่ละเมล็ดนี่คือดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเมล็ดที่ผมอยากได้ครับนั่นก็คือเมล็ดถั่วนะทุกคนมาแล้วนะครับแล้วมาไม่ใช่เมล็ดเดียวด้วยนะมาสองเมล็ดโอ้โห Red Fox ของแท้เพื่อนหกชั่วโมงนะครับอันนี้เหลืออะไรอีกต้องอีกหกชั่วโมงผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับตอนนี้คนในเซิร์ฟก็มีแค่สี่คนอ่ะเดี๋ยวเราปลูกถั่วเราเพิ่มเลยดีกว่านะครับเผื่อว่าต้นถั่วเรามันจะใหญ่ขึ้นนะทุกคนผมขอใส่ advance ใส่อะไรไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่าช่วยเปล่านะใส่ไว้ก่อน ใส่ให้หมดเลยครับเตรียมไป godly master เอาใส่ให้ครบ basic ใส่ไปแล้วก็วางต้นถั่วสองเมล็ดเลยครับทุกคนปาบปาบเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะโตไหมนะทุกคนแล้วก็เมล็ดต่อไปโคตรตึง โกโก้ครับผม cocoa seed ครับโอ้โห โกโก้ seed มาครับทุกคนเฮ้ยเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกกันเนี่ยแปดตัวนี้ แต่ว่าอาหารเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะปล่อยทิ้งไว้ตรงไหนดีอะโกโก้โกโก้ก็สวยนะข้างๆกันเลยไหม ข้างๆกันเลยแล้วกันไม่ไม่ผมอยากให้มันให้มันต้น ผมอยากให้ต้นมันสูงอะมันสวยมันใหญ่อะเดี๋ยวค่อยย้ายแล้วกันเนาะ ใส่ไปยัง ใส่ไปสิโอเคใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมรดน้ำต้นไม้ให้สามต้นนี้เลยดีกว่านะครับเรายังเหลือเวลาอีกต้องหกชั่วโมงนะครับเออยาวๆกันเรื่อยๆครับทุกคนอ่ะรดไปครับ เผื่อได้ต้นใหญ่อะไรเงี้ยครับจะมาเอาต้นใหญ่อุ้ยอุ้ยมาแล้วต้นต้นใหญ่อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่อยู่ปะเนี่ยโอ้โห หรือว่านั้นใหญ่กว่าวะ ไม่รู้แล้วค่อยเทียบกันแล้วกันเนาะ โอ้โห แล้วถ้าผมจะอยู่ข้างบนจะเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ได้รถไม่ได้ต้องอยู่ข้างล่างครับอ่ะรถกันรถนะรถกันต้นโกโก้ fail เหรอ หรือว่ามันไปขโมยอีกแล้วอ่ะ มันไปขโมยอีกแล้วเหรอ Red Fox ไปขโมยไปขโมยโกโก้นะทุกคนเมื่อกี้ น่าจะตัวประมาณนี้เดี๋ยวผมย้ายจุดก่อนนะให้ มันไม่รกเกินไปนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกัน นี่ก็เป็นต้น ต้นอะไรวะอ๋อนี่ต้นโกโก้เหรอ อ๋อผมได้มาไม่ใหญ่ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ข้างๆกันเลย ประมาณนี้ประมาณนี้โกโก้โอเคครับ ส่วนอันนี้เป็นต้นถั่ว <laughs> อันนี้โคตรใหญ่อันนี้โคตรเล็กอ่ะรดน้ำต้นไม้ให้เขาก่อนแล้วกันนะครับโตอย่างวะเนี่ยโตยากครับถั่วมันโตยากเพราะมันใหญ่มันใช้น้ำเยอะครับทุกคนผ่านไปหกชั่วโมงผมว่าไอ้หกชั่วโมงแรกแม่งดีนะหกชั่วโมงหลังจะดีหรือเปล่าวะหกชั่วโมงแรกผมได้ต้นถั่วมาสองนะครับแล้วก็โกโก้หนึ่งเพราะว่าพี่เปิดอันนี้ไว้ด้านล่างเห็นไหมคือถ้าพี่ได้มันจะได้ขึ้นข้างล่างเลยครับพี่ไม่ต้องลงในกระเป๋าอะถ้าช่องไม่เต็มสิบช่องอะนะ ตามนั้นพี่ก็เลยมาดูครับว่าเอ้ยหกชั่วโมงได้อะไรพี่ก็รู้เลยนะครับตามนั้นเลยทุกคน หกชั่วโมงหลังก็ขอต้นพริกแล้วกันนะครับได้มาหมดแล้วนะใช่ป่ะเออได้มาดีหมดเลยอะทั้งถั่วทั้งโกโก้นะครับต่อไปขอพริกได้ไหมเนี่ยสบายต้นไอ Red Fox สบายมากนะพี่บอกเลยโอ้โห ปนยับปนเยบเลยนะทุกคนแล้วตอนเนี้ยคือร้าน Nemo Shop เนี่ยขายถูกมากนะครับสำหรับ Red Fox อะราคาไม่ถึงสามร้อยนะครับพี่ก็เลยไปซื้อมาเนี่ยมาทำคอนเทนต์ได้สองคลิปเลยนะทุกคนทั้งหกชั่วโมงแล้วก็สิบสองชั่วโมงนะครับเราดูคลิปนี้ก่อนนะอาจจะยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าครับถ้าเกินร้อยไลค์นะทุกคนอ่ะเรียบร้อยครับโตแล้วต่อไปต้นนี้ครับห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดน้ำไปเอาให้เต็มเอาให้โตไปลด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 แล้วอันนี้คนดูมาช่วยเหรอ เอ็งมาช่วยพี่เหรอน้อง น้องพีซ่าสี่สิบห้าคือตอนนี้เพื่อนพี่เข้ามาเต็มเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ อันนี้น้องเขาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องเขาเข้ามาเขาเป็นจุดสามร้อยกว่า เอ็ม นะครับแล้วพี่อยากให้เขาแล้วกันนะน้องชายพี่ให้น้องอ่ะพี่ให้พี่ให้ น้องพีซ่าเอ็งตื่นไวมากน้องอ่ะพี่ให้เลย เอาไปเลยน้องเขาไม่เอาเหรอเนี่ย เออแปลกเลยไม่ไม่เอา ไม่เป็นไรครับไม่เอาหรือว่าเนี่ยเขาปิ้งไว้ทุกคน <laughs> ไม่รู้นะเอารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับใกล้ใกล้ใกล้จะเต็มละอ๋อเอาไปแล้วนี่ไงเอาไปแล้วเอาไปแล้วนี่ไงโอเคเอาไปเลยน้องชาย มันจะโตตอนไหนวะเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันโคตรสูงอะสูงกว่าอันเก่าอีกวะเนี่ย test การเก่าอ่ะพอๆกันนะอันเก่าพี่สูงกว่าด้วยเนี่ยคือมันเป็นต้นถั่วยาครับอันเนี้ย ลวกเลยเนี่ยแต่ว่าอันเก่าพี่ใหญ่กว่านะครับ แล้วมีคนใหญ่กว่านี้ด้วยที่พี่เคยเห็นนะเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับน้องชายเอ้ยเขาช่วยพี่รถด้วยเอา น้องเอาช่วยพี่รถหน่อยเร็วเอา โอเคครับลดก่อนลดก่อนอ่ะเรียบร้อยครับน่าจะโตแล้วใช่ไหมโตแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูปลายยอดดีกว่าว่ายอดของเขามันสูงแค่ไหนนะครับต้นนี้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ เล็กกว่านี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ก็คือใหญ่กว่าต้นนั้นเยอะครับ มันคือต้นอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเล็กโดนดูดไปหมดแล้วมั้งเนี่ยโดนเลยเนี่ยดูดพลังชีวิตไปนะครับ เขาเรียกว่า small ต้นถั่วยาวครับผมโคตรเล็กเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ สิบสองชั่วโมงเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้อะไรนะส่วนหกชั่วโมงแรกก็ได้มาสามเมล็ดนะครับได้โกโก้หนึ่งนะครับแล้วก็ถั่วอีกสองนะทุกคนแต่ผมว่าถ้าเราเนี่ยกดซื้อตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อย Red Fox ไปอ่ะกดซื้อสมมติว่าผมอยากได้ต้นพริกเนี่ยกดซื้ออย่างเงี้ยรัวๆแล้วก็ปล่อย Red Fox ไปผมเชื่อนะว่าสบายครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีเงินก็ใช้ Red Fox อย่างเดียวครับใช้แค่ Red Fox อย่างเดียวเลยแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาเงินมาขายครับ ไม่ดิปลูกต้นไม้ผลไม้มาขาย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนสิบสองชั่วโมงเลยดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรไปทุกคนครับนี่ก็ผ่านไปทั้งหมดสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าได้เมล็ดอะไรนะทุกคนสาม สอง หนึ่งปั๊บอ่ะกดไม่ติด กดไม่ไม่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้เออปุ๊บปุ๊บ คือเมาส์มันเห็นเมาส์ไม่เห็นนะเมาส์มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนสรุปก็คือไม่ได้นะครับสิบสองชั่วโมง ไม่ใช่ดิหกชั่วโมงหลังไม่ได้ครับแต่ว่าหกชั่วโมงแรกได้มาสามเมล็ดนะครับก็จะเป็นต้นโกโก้นะครับหนึ่งเมล็ดแล้วก็ต้นถั่วสองเมล็ดนะครับแต่ส่วนอีกหกชั่วโมงก็คือหกชั่วโมงหลังเนี่ยไม่ได้สักเมล็ดเลยทุกคนโอ้โหโคตรเกลือ ขนาด Red Fox พี่ยังเกลือขนาดนี้คือแต่ว่ามันก็แลกแลกเหมือนผมมีคนให้ของอะไรวะเนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่เห็นเมาส์ทุกคนเคยเป็นกันปะเนี่ยเมาส์อะอะไรน้องชายถึงทำอะไร father ว่าไงน้องโอ้โหพี่ไม่ได้อะไรเลยครับหกชั่วโมงหลังแต่หกชั่วโมงแรกก็ได้ต้นถั่วมาสองนะครับกับต้นโกโก้นะครับนี่โหโกโก้ใหญ่แท้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วนะครับก็น่าจะจบแล้วนะสำหรับคอนเทนต์ Red Fox แปดตัวนะสิบสองชั่วโมงเพราะว่าผมได้ต้นถั่วมาแล้วอะไรให้หรอ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับน้องชาย ให้พี่หรอโอ้โหโคตรใหญ่จริงไหมเนี่ย เอฟ ซี เหรอพิมพ์กัน ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ เอฟ ซี เต็มเลยเนี่ยขอบคุณมากน้องเดี๋ยววันนี้เจอกันอุ้ยให้หรอโอ้ ขอบคุณมากน้องชาย เอาค้างค้างกระตุกอันเดเพื่อนกันเลยก็ได้นะเพื่อน add เพื่อนนะถือว่าน้องเขาให้นะครับก็ขอบคุณมากครับน้องชายไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรมากนอกจาก add เพื่อนโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เจอกันนะไม่หกโมงเย็นก็หนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวพี่จะไลฟ์สดนะน้องๆก็อย่าลืมมาดูพี่กันด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ไปละสรุปก็ครึ่งแรกดวงดีครับแต่ครึ่งหลังคือเกลือจัดจัดคือดีก็ดีไปเลยนะครับเกลือก็คือเกลือไปเลยนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้พี่ไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ใครมีอะไรพี่ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับบ๊ายบายครับน้องชาย